Glorious
<laughs>
เมาส์คุณภาพ ความทนปาหัวมามียังตายเลย มีของแถมคือตุ้มเพิ่มน้ำหนักสาย USB
มันไม่มีครับอย่ามั่ว
ถูกไหม เอ้า ไม่มีที่เพิ่มน้ำหนักหรอ
ไม่มี
โอ้ยกระจอกเมาส์ไม่มีที่เพิ่มน้ำหนักโอ้
โอ้ยเขาเน้นเบาครับขายของจ้าขายของคุณลูกค้าฟังทางนี้นะคะ
คลิปนี้มีภาพเสียงเนื้อหา
คลิปนี้มีข้อเสียงนะคะ
ที่ไม่เหมาะสม
ที่ต้องใช้ที่ไม่เหมาะสมต้องใช้จักรยานในการรับชมด้วยนะคะ
ไม่ใช่ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 คนได้รับคำแนะนำ
เด็กต่ำอายุ 18 น้ำได้รับคำนี้นะ
อย่าลืมกดติดตามหนีว่าด้วยนะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องหลีมองกับน้องข้าวตัวด้วยนะคะ
กี่ทีอะเมื่อกี้
หลายทีอยู่อะ
<laughs> หัวแข็งจัดเหรอ
เออ
ไม่ได้แข็งแต่หัวนี้นะหัวอื่นก็แข็ง
ขี้โม
อืมก็มาลองดูเอง มันแข็งแล้วมันจะเป็นป่องๆด้วย
อะไรวะป่องป่อง
แปลว่าไม่เคยเห็นหัวงู ไม่ได้สังเกตเหรอวะ มามามาเดี๋ยวเมียไม่อยากเล่นด้วยไม้ไม้ก็ได้
ไม้ไม้ยิ่งแล้วใหญ่เลย อะไรอ่ะ
ฮะ
คืออะไรอ่ะ
ถ้าปากฉลามคือมึงตายแล้วยิงรู้นะ
ไหนไหนลองพูดตามดิ
ลองพูดตามดิ
ไหนไหนลองพูดดิ Glorious
Glorious
<laughs>
เมาส์คุณภาพ ความทนปาหัวมามียังตายเลย เวลาหัวร้อนแบบนี้โดนผมสวน แล้วปาลงพื้นยังไม่พังเลยครับ เป็นเมาส์ไวเลสด้วย รูปทรงกระทัดรัดมือ มีของแถมคือตุ้มเพิ่มน้ำหนักสาย USB
มันไม่มีครับอย่ามั่ว
ถูกไหม เอ้า ไม่มีที่เพิ่มน้ำหนักหรอ
ไม่มี
โอ้ยกระจอกเมาส์ไม่มีที่เพิ่มน้ำหนักโอ้
โอ้ยเขาเน้นเบาครับไม่ได้เน้นหนักเมาส์อันเนี้ย ขายของจ้า ขายของคุณลูกค้าฟังทางนี้นะคะ เมาส์ไร้สาย Glorious Model O Wireless Gaming มีน้ำหนักเพียง 65 กรัมสำหรับมือเล็กถึงปานกลางนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 69 กรัม สีที่เราเลือกนะคะจะเป็นสีดำด้าน แต่ถ้าใครชอบสีขาวก็มีสีขาวขายด้วย ลักษณะภายนอกนะคะ ที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำหนักเบา จากการฉลุเอาเนื้อของเมาส์ออกไป จะช่วยลดการสะสมของเหงื่อ แล้วก็ช่วยระบายอากาศ มาพร้อมกับปุ่มกด 6 ปุ่ม รองรับการตั้งค่าและการใช้งานมาโครในซอฟต์แวร์นะคะ พื้นเมาส์มีตัว G-Skate Feet Mouse พื้นที่ลดความเสียดทานนะคะ สเปคภายใน ก็จะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Optical ตัวใหม่ล่าสุดจาก Glorious ในชื่อว่า BAMF สวิตช์ประสิทธิภาพสูงระดับ Progress นะคะ ที่มี IPS Tracking Speed สูงถึง 400 และ DPI สูงถึง 19,000 อัตราส่งสัญญาณที่ 1,000 เฮิรตซ์ต่อวินาทีนะคะ แบตเตอรี่อยู่ได้ 71 ชั่วโมง มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะคะ ตัวซอฟต์แวร์ตัวโปรไฟล์จะปรับได้ 3 โปรไฟล์ Lighting สามารถปรับ rate ได้นะคะ ปรับความสว่างของไฟ แล้วก็จะมีตัวโหมดไฟต่างๆ ให้เราเลือกหลายแบบเลย Key Binding Single Key Keyboard Function Mouse Function DPI Macro เดี๋ยวเราจะมาเน้นตัว Macro นะคะ ก็เลือกได้ว่าจะเอา Macro อันไหน อันนี้จะเป็นที่เปลี่ยนชื่อนะคะ ส่วนประเภทของ Macro จะมี 3 แบบให้เราเลือก มี No Repeat Toggle Repeat while holding เรามาลอง record กัน Start Record ERT ERT Stop ตัว millisec นะคะ เราสามารถเพิ่มได้ ลดได้ ต่ำสุดถึง 5 millisec เราก็ขยับให้แต่ละปุ่มเนี่ยมาอยู่ใกล้กันแบบนี้ได้นะคะ เรียงได้ตามใจชอบเลย ถ้าพอใจแล้วก็กดเซฟได้ Multimedia Shortcut ตัว Performance นะคะ จะสามารถเพิ่มได้ถึง 6 ระดับ มี 1 2 3 4 5 6 แล้วเราก็มาปรับสีตรงนี้ได้เลย เราอยากได้สีอะไร การใช้งานนะคะ เสียบสาย USB กับ PC Case แล้วก็เอาตัวรับสัญญาณ Dongle Adapter วางไว้ใกล้ๆกับเมาส์ หรือว่าจะใช้แต่ตัว USB Dongle เสียบกับเคสก็ได้ แต่ถ้าแบตหมดนะคะ เราก็แค่ถอดสายออกมาแล้วก็เสียบกับเมาส์ได้เลย สำหรับการปรับโหมดไฟจากตัวเมาส์นะคะ ก็จะสามารถ เลือกเป็น middle click นะคะ บวก scroll mouse แล้วก็ ปุ่ม forward นะคะ ก็จะสามารถปรับโหมดไฟแต่ละแบบได้ แล้วก็สามารถปรับ DPI จากตัว middle click ได้เลย
ไปละไอ้มึงมาซ้ายกูดิ
โอ้โหกูโดนปากหลามอีกแก ตัวยา
ตายหนึ่ง
ตายสอง
พี่มาเอาไอ้หมวกแดงดิ
เดี๋ยวกูชูเอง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 พี่แดงเด้งหน่อยเอ้ยไอ้ชิ้นนี่บังไอ้เหี้ยตัวแม่งวาร์ปอะไรอ่ะ
ตายหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ อ้าวไอ้สัตว์ทำไมเป็นงั้นล่ะ ตอนแรกเหมือนยังได้เปรียบอยู่เลย
เออ ตอนแรกเหมือนจะได้เปรียบนะ
ปัง
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดิโทเกมถูกปะไอ้เหี้ยดิตาย ตอนแรกกูจะวิ่งไปชุบแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
กูโดนไอ้เหี้ยนั่นมาไงไม่รู้
อะไร
แต่เต้เอาไปให้ไปแล้ว
แต่ไอ้ตัวนั้นมันมาไงไม่รู้จริงนะอยู่ดีมันก็มาแทงอ่ะมาจากไหนไม่รู้อะหันไปทีคือกี้ตายแล้วอะไม่เห็นเหมือนกัน
เออมาไงไม่ ตอนแรกยังไม่เห็นตอนหลังเลย เออนี่ก็งงว่ามันมาไง
ไอ้สัตว์
มันคือตัวไหนวะปากหลาม อะไรอะไรอะไรวิ่งมาตีกูอะไร
เฮียสายโคตรเยอะเลยเฮีย
อะไรอะ
เอ้า
นี่ไงเหี้ยโอ้ยเหี้ยแรกคู่ไอ้สัตว์เอ้ยกูเมะแม่งไม้ตีกูรีบฆ่ารีบฆ่าไม้อยู่นี่ตัวนึง
มาเชียร์ตาย
ไม้จะชุบ
เฮ้ยอยู่ขวาพี่ทำมึงชุบกูดิ
เต้เต้ไม้ชุบหลัง เต้เต้ไม้ชุบหลัง
ได้ได้ได้ วิ่งไปก่อน
ไม่ชุบกูก็
อีดิทบูบี้
ไอ้ที่นี่โดนเมะอีกแกโคตรบื้อดิ
โอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นไม่ได้ดูหนัง
มึงวิ่งตามแบบ เชี่ย
ไอ้เหี้ยดิโคตรสว่าง
เอาไอสัตว์ทำไมมันไม่ชุบวะ
ไม่ชุบ
สว่างแบบว่าของ
ไม่ได้ลากใส่
ไอ้ตัว
จริง
ช่องเหรอ
ไอ้ตัว
แบบว่าสว่างเกินอ่ะ
เฮ้ยไอ้ตัวเอาให้หนึ่งไอ้ตัวไหว2-1อ่ะ2-1ไหวแต่มันกูว่าแม่งชุบแน่เลยชุบแล้วตัวหนึ่ง เมะ
โอ้โห
เสีย
แล้วก็สไลด์
ไอ้ตัวบอกไอ้ตัว 1-1 เลยเชื่อดิเออนั่นแหละเอาแม่งเลยยังไงมันก็ชุบทันอยู่แล้ว
ก็โดนหมุนอีกที
ยื้อเวลาให้เพื่อนนี่ไง แม่งเอ้าแม่ง มาแล้วไม้กับไม้มาแล้วอ้าวตัดตา
เฮ้ย
เฮ้ยมันชุบ
มันชุบอยู่
ไอ้ต่อยแค่ปิดต่อย
โดยบอ กทำไม่เป็นตีธรรมดาแม่งเลยแล้วกัน
เฮ้ย
อุ้ย
มันเกิด
เกิดเอามันตีไปเลยค่อยคุย ค่อยคุยตีก่อนค่อยคุย
เอ๊ะ
เออตีไม่
อ้าวมันไม่อยู่เหรอ
ตีก่อนค่อยคุย
เอ๊ะ
เขายอมแล้วมั้ง
สนามไอ้ค่ายทหารฝั่งขวา ค่ายทหารเสื้อสีน้ำเงินฝั่งขวาเบอร์หนึ่ง
ตีก่อนค่อย
เหี้ย
ตีก่อนค่อยคุย
หลังจากใช้นะคะก็ตัวที่ชอบเลยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะที่ทำออกมาได้ดีมาก ไม่มี delay เลยนะคะ น้ำหนักเบา ไม่มีเหงื่อ ถ้าเทียบกับตัวเก่าที่มันหนักกว่านะคะ เล่นเกมนานๆแล้วแขนมันล้า สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยจ้า
เค้ามีเฟซบุ๊กกับติ๊กต็อกด้วยนะเผื่อไม่รู้ฝากไปตำกั้นด้วยจุ๊บมั่ว
สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อกาแฟให้นะคะ ก็สามารถกดได้ตรงนี้เลย